หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ยี่สิบ เยือนมหานคร ร้านขายของเบ็ดเตล็ดที่กิจการซบเซาที่สุดในเมืองต้านโจว ปิดร้านแล้ว ชาวเมืองต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ คาดเดาว่าหลังจากนี้เถ้าแก่ที่ตาบอด คงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น จึงแสดงความเห็นอกเห็นใจอยู่หลายคำ ต่อจากนั้นหันเหหัวข้อสนทนามาที่ฟ่านต้าเส้าเหย่ ซึ่งเพิ่งออกจากเมืองน้อยแห่งนี้ ทุกคนขบคิดคาดเดาต่างๆนานา ใต้เท้าป๋อเจี๋ยเรียกตัวลูกชู้ของตนเองเข้ามหานคร คงตระเตรียมตำแหน่งอันใดให้กับมัน ยามนี้ฟ่านเสียนนอนอยู่ในรถม้าที่กว้างขวาง รถม้าคันนี้จัดอยู่ตรงกลางของขบวนรถ ภายในปูผ้าปูที่นอนที่ตนเองจัดเตรียมไว้จึงนุ่มสบายไม่เกิดความกระทบกระเทือนจากการเดินทางสักเท่าใด มันย่อมต้องการทราบสาเหตุที่บิดาเรียกตนเองเข้ามหานคร ดังนั้นจึงเชิญหัวหน้าองครักษ์เถิงจือจิงมาสอบถามดู เถิงจือจิงนั่งสำรวมอยู่อีกด้านหนึ่งของตัวรถ ไม่ทราบวางเท้าทั้งสองไว้ที่ใดดี เกรงว่าจะสร้างความสกปรกแก่ผ้าปูที่นอนที่ขาวสะอาด ในใจคับข้องอยู่บ้าง ดูท่าจู่เอ๋อผู้นี้ ก็เป็นลูกล้างลูกผลาญ หาได้ดีเลิศไปกว่าเสี่ยวเส้าเหย่ที่มหานครสักเท่าใด ฟ่านเสียนบิดขี้เกียจคราหนึ่ง หยีตามองดูชายกลางคนที่มีขุมพลังมิใช่ชั่วผู้นี้ ปากถามว่า เถิงต้า ตอนนี้ออกจากเมืองต้านโจวมาระยะทางหนึ่งแล้ว สามารถบอกต่อข้าพเจ้าหรือไม่ว่า ท่านพ่อให้ข้าพเจ้าเข้าสู่มหานครด้วยสาเหตุใด เถิงจือจิงลังเลอยู่บ้าง คล้ายกับมีคำพูดบางประโยคไม่สะดวกกับการกล่าวออกจากปาก ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย ใช้ดวงตาที่กระจ่างสดใสมองดูมัน กล่าวเสียงอ่อนโยนว่า ท่านล่วงรู้ชาติกำเนิดของข้าพเจ้า ดังนั้นอดเป็นห่วงอยู่บ้างไม่ได้ เถิงจือจิงเค้นรอยยิ้มวูบหนึ่ง กล่าวอย่างนอบน้อมว่า เส้าเหย่คิดมากไปแล้ว คราครั้งนี้เหล่าเหย่รับตัวเส้าเหย่เข้าสู่มหานคร ย่อมต้องเตรียมการสำหรับอนาคตของเส้าเหย่เอาไว้ ฟ่านเสียนโบกมือวูบ สั่นศีรษะกล่าวว่า ภายในรถมีพวกเราเพียงสองคน ไยต้องปกปิดอันใด มันพลันยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่า หากว่าท่านไม่ยอมบอก ไม่แน่ว่าอีกสักครู่ ข้าพเจ้าจะกระโดดลงจากรถหลบหนีไป เถิงจือจิงหัวเราะออกมากล่าวว่า เส้าเหย่ชมชอบกล่าวล้อเล่นนัก ยังไม่ทันกล่าวจบ ฟ่านเสียนก็ตัดบทเสียงเย็นชาว่า บางครั้งข้าพเจ้าไม่ชมชอบกล่าวล้อเล่น เถิงจือจิงใจเต้นระทึกขึ้น ครุ่นคิดว่า หรือว่านี่เป็นคำพูดที่จริงจัง หากว่าท่านไม่คิดเข้าสู่มหานคร เหตุใดตอนอยู่ที่เมืองต้านโจวหาได้คัดค้านต่อหน้าฮูหยินผู้เฒ่า มันมองดูชายหนุ่มที่มีสีหน้าอ่อนโยนผู้นี้ ยิ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่รวบรัดธรรมดา ฟ่านเสียนย่อมไม่กระโดดลงจากรถหลบหนีจริงๆ ถึงแม้มันทราบว่าการเข้าสู่มหานครครั้งนี้ไม่มีเรื่องดีงามอันใด แต่หลายปีที่มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย หากให้มันอยู่ในป่าเขารกร้าง อาศัยในศาลเจ้าหักพัง ก็ไม่สอดรับกับอุปนิสัยของมัน มันมายังโลกใบนี้เพื่อเสพสุขวาสนา ขณะเดียวกันมันก็ต้องการไปชมดูที่มหานคร ดังนั้นเมื่อซือหนันป๋อเจียส่งคนมารับตนเอง มันจึงไม่คิดปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เกิดความสงสัยอยากรู้ต่อสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน หลังจากนิ่งเงียบงันเป็นเวลานาน ในที่สุด เถิงจือจิงไม่อาจทนทานรับความนิ่งเงียบภายในรถได้ กล่าวว่า เส้าเย่ ครั้งนี้ที่รีบร้อนมารับตัวท่านกลับมหานคร เพราะว่าเหล่าเย่ตระเตรียมจัดงานมงคลให้กับท่าน ฟ่านเสียนเหม่อมองดูมัน ครึ่งค่อนวันให้หลัง ค่อยกล่าวว่า งานมงคลอันใด เฉิงจือจิงรับคำอย่างนอบน้อม มันไม่ต้องการซ้ำรอยเอ้อกวนเจียนเมื่อครั้งกระโน้น ดังนั้นให้ความเคารพต่อจูเหยินครึ่งคนผู้นี้เป็นพิเศษ ฟ่านเสียนขมวดคิ้ว สีหน้าทอแววสงบเยือกเย็นที่ขัดกับอายุ ไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของชายหนุ่มทั่วไป ที่ฟังว่าตนเองจะแต่งงาน ปากกล่าวช้าๆว่า เราประหลาดใจยิ่ง อีกฝ่ายหนึ่งเป็นใคร ปีนี้มันอายุสิบหกปีแล้ว ทราบแต่แรกว่าในตระกูลสูงศักดิ์จะหยิบยกเรื่องการแต่งงานขึ้นมาก่อน หลายปีนี้เมื่อบิดาไม่ได้ลืมเลือนลูกชู้เช่นตนเอง สักวันหนึ่งก็ต้องมีวันนี้ เพียงแต่คราครั้งนี้ เวลาฉุกละหุกเป็นพิเศษ ทำให้มันขบคิดไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องรีบร้อนจัดงานมงคลถึงเพียงนี้ เถิงจื่อจิงกล่าวว่า เรื่องนี้ก็ไม่ทราบชัด แต่ฟังว่าคุณหนูบ้านนั้นเป็นกุลสตรีอันดีงาม มีชื่อเสียงในมหานคร มันอธิบายอย่างระมัดระวัง กลับสะกิดความสงสัยของฟ่านเสียนขึ้น ลองนึกดู ตนเองเพียงเป็นลูกชู้ที่ไม่มีศักดิ์ฐานะ ต่อให้บิดามารดาทรงอิทธิพลอย่างสูง คาดว่าคงไม่มีตระกูลขุนนางใดยอมยกบุตรีให้กับตนเอง เถิงจือจิงพอเห็นสีหน้าท่าทีของมัน ในที่สุดกล่าวว่า แต่แต่แต่ว่าดูเหมือนเอ่อคุณหนูผู้นั้นสุขภาพไม่สู้ดี ระหว่างนี้ล้มป่วยลง ดังนั้นจึงรีบร้อน ฟ่านเสียนค่อยเข้าใจในบัดดล ที่แท้ฝ่ายหญิงป่วยหนัก จึงตระเตรียมจัดงานมงคลชะล้าง ช่วยให้กลับกลายจากร้ายเป็นดี ต้องสั่นศีรษะฝืนยิ้มออกมา เถิงจือจิงสังเกตดูสีหน้าท่าทีของมัน พบว่าเส้าเหย่ไม่ได้บันดาลโทสะ ทั้งไม่มีสีหน้าเศร้าสลด ตรงกันข้ามคล้ายกับตั้งตัวไม่ทันต้องครุ่นคิด เส้าเหย่ต้องตบแต่งเส้าฮูหยินที่ใกล้ตายคนหนึ่ง กลับไม่มีโทสะ ฟ่านเสียนไม่มีใดต้องมีโทสะ เมื่อชาติปางก่อนมันเห็นฉากละครเช่นนี้มามากแล้ว อีกประการแม้มีโทสะก็ไม่ได้มีส่วนในการแก้ปัญหาได้ ในสายตาของมัน กลับนึกเห็นอกเห็นใจหญิงสาวที่นอนป่วยอยู่ในมหานครนางนั้นอยู่บ้าง เพียงเพราะตนเองสุขภาพไม่ดี กลับถูกบังคับขืนใจให้แต่งงานกับบุรุษที่ไม่เคยพบเห็นหน้าค่าตามาก่อน ส่วนตนเองเล่า ฟ่านเสียนไม่เกิดความอัดอั้นตันใจเช่นคนใจคอคับแคบทั่วไป มันเป็นคนถือลัทธิลูกผู้ชาย มีความรู้สึกว่าเรื่องระหว่างบุรุษสตรี สตรีมักเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ส่วนบุรุษได้เปรียบมากกว่า เมื่อตนเองมายังโลกนี้ตระเตรียมตกแต่งภรรยากำเนิดบุตร หากสามารถพบพานสตรีดีงามนางหนึ่ง ใหญ่ไม่ใช่ได้กำไร จะอย่างไรไม่ต้องรีบร้อนหลบหนีการแต่งงาน ทุกประการติดตามดูเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากล่าว ดูว่าหญิงสาวนางนั้น งดงามหรือไม่ น่ารักหรือไม่ เถิงจื่อจิงถามอย่างระมัดระวังว่า เส้าเย่ เหตุใด เหตุใดไม่มีโทสะอย่างนั้นหรือ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า หนึ่งนั้นข้าพเจ้าไปยังมหานคร ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้ายอมรับพิธีวิวาห์รายนี้ สอง หากข้าพเจ้ายอมรับพิธีวิวาห์รายนี้ หมายความว่าข้าพเจ้าชมชอบสตรีนางนั้น สาม ต่อให้สตรีนางนั้นนอนป่วยติดเตียง ข้าพเจ้าก็ไม่เห็นว่านี่เป็นเรื่องคับแค้นใจอันใด สี่ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ ข้าพเจ้าความจริงเป็นหมอรักษาผู้หนึ่ง เถิงจื่อจิง ตะลึงลานกับที่ เหตุผลทั้งสี่ข้อนี้สร้างความเลอะเลือนสงสัยแก่มันอยู่บ้าง โดยเฉพาะข้อสุดท้าย เส้าเหย่กลับเรียนรู้วิชาแพทย์ แต่ยังไม่เห็นว่าข้อนี้จะเป็นเหตุให้วิวาห์ของเส้าเหย่ก้าวกระโดดจากโศกนาฏกรรมเป็นสุขนาฏกรรม จะอย่างไรทางบ้านฝ่ายหญิงไม่รวบรัดธรรมดา โรคที่กระทั่งหมอหลวงยังรักษาไม่ได้ เส้าเหย่จะรักษาได้ยังไง รถม้าควบขับไม่หยุดยั้ง เถิงจื่อจิงกลับออกไปยังรถม้าคันแรก ภายในรถคงเหลือฟ่านเสียนคนเดียว จะอย่างไรการเดินทางเปลี่ยวเหงาอยู่บ้าง มันเลิกหน้าต่างรถขึ้น ปล่อยให้ลมแรงโชยพัดต้องใบหน้า มันหยีตามอง มองดูทิวทัศน์ขุนเขารอบข้างกับทางหลวงที่ปูลาดด้วยหินเขียว รู้สึกว่าภาพถดถอยไปด้านหลังตลอดเวลา เช่นเดียวกับภาพที่เห็นบนรถม้าเมื่อสิบหกปีก่อน ตอนที่ตัวเองเพิ่งมาถึงโลกใบนี้ ปลายเดือนสี่ หญ้าข้างทางนอกมหานครถูกถางทิ้งไปตั้งแต่แรก หมู่สกุณาก็ถูกบุรุษสตรีที่ออกมาท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ขู่ขวัญจนบินหนีไป มีแต่ต้นหลิวย้อยที่ปลูกอยู่สองฟากข้างของคูขุดนอกเมือง ยังคงอวดโฉมอันอ่อนช้อยเฝ้าดูราษฎรที่เดินทางมาจากทุกสารทิศ ขบวนรถที่ประกอบไปด้วยรถม้าสามคันแล่นมาแต่ไกล เข้าแถวบนทางหลวงรอเข้าเมือง หน้าต่างรถเลิกวูบ เผยให้เห็นใบหน้าอันหมดจดราวกับแสงอาทิตย์อันสดใส มันมองดูกำแพงเมืองมหานคร เหลียวดูผู้คนรอบข้างที่สงบสุข สูดลมหายใจลึกๆ รำพึงว่า ที่แท้นี่เป็นกลิ่นอายของมหานคร คนผู้นี้ย่อมเป็นฟ่านเสียน หลังจากรอนแรมเดินทางเป็นเวลาหลายสิบวัน ในที่สุดทั้งหมดมาถึงมหานคร ระหว่างทางมันเฝ้าดูโลกของรัฐชิ่งที่แฝงไปด้วยความแปลกตาไม่คุ้นเคย ในที่สุดค่อยตอบสนองความอยากรู้ของตนเอง มิหนำซ้ำผลจากการอยู่ร่วมกับเถิงจื่อจิงและพวก ค่อยสนิทสนมคุ้นเคยกว่าเดิม ฟ่านเสียนเป็นชายหนุ่มที่ประดับไปด้วยรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา บุคคลเช่นนี้ย่อมให้ความรู้สึกที่ดีแก่ผู้คน เถิงจื่อจิงประคองแขนของมันให้มันลงจากรถม้า สองเท้าของฟ่านเสียนพอเหยียบลงบนทางหลวง ต้องบิดหมุนข้อเท้าเล็กน้อย ให้พื้นรองเท้าสัมผัสกับพื้นดินให้มากกว่าเดิม คล้ายคิดทำความเข้าใจว่าพื้นดินของมหานครแตกต่างจากที่อื่น มีผู้คนจำนวนมากคิดเข้าเมือง มหานครก็เข้มงวดกวดขัน จึงยืนเข้าแถวยาวเหยียด ฟ่านเสียนรอคอยจนเบื่อหน่ายอยู่บ้าง ดังนั้นมันชี้มือไปยังกำแพงเมืองเบื้องหน้า ชวนสนทนากับเถิงจื่อจิง มันคาดเดาว่าตึกป๋อเจี๋ยไม่ส่งคนมารับตนเอง จะอย่างไรศักดิ์ฐานะของตนเองไม่ควรแก่การเปิดเผยออกไป ขณะสนทนาเรื่อยเปื่อย ฝูงชนที่ด้านหลังเกิดความปั่นป่วนเล็กน้อย ผู้คนทั้งหลายพากันเปิดทางให้ ปรากฏขบวนรถม้าขบวนหนึ่งควบขับไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังประตูเมือง หาได้หยุดยั้งรั้งรอแต่อย่างใด คนบนหลังม้าตัวแรกเป็นหญิงสาวสวมเสื้อแขนสั้นสีอ่อนนางหนึ่ง ในฤดูชุนเทียนเช่นนี้ยังสวมหมวกที่จัดทำจากหนังกวางสีขาวใบหนึ่ง ดูไปซุกซนยิ่ง หญิงสาวนางนี้มีขนคิ้วที่เรียวโค้ง ดวงตาที่กระจ่างสุกใส งามเฉิดฉันยิ่งนัก เพียงแต่นางนั่งอยู่บนหลังม้า สีหน้าร้อนรุ่มกระวนกระวายอยู่บ้าง ดูท่านางรีบร้อนกลับเข้าเมือง คงมีเรื่องราวอันใด ฟ่านเสียนยืนอยู่ข้างทาง มองดูขบวนรถม้าพุ่งผ่านไป ทอดถอนใจชมเชยว่า ในมหานครมีหญิงงามมากมายจริงๆ จากนั้นครุ่นคิด ไม่ทราบว่าหญิงสาวที่อาจเป็นภรรยาของตนเองมีรูปโฉมยังไง เถิงจือจิงที่ด้านข้างกระแอมเบาๆสองคำ ฟ่านเสียนครุ่นคิด ตนเองเพียงชมเชยคำหนึ่ง ไม่ได้เสียกริยาอันใด ยังตื่นเต้นตึงเครียดไปใหญ่ จึงกล่าวว่า ดูท่ามหานครไม่ได้ปิดกั้นตามที่ข้าพเจ้าคาดคิดไว้ แม่นางผู้นี้สวมเสื้อแขนสั้นใส่กระโปรง ทั้งยังขี่ม้า กลับไม่มีผู้คนวิพากษ์วิจารณ์อันใด เถิงจือจิงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า หญิงสาวที่เพิ่งจากไปเมื่อครู่ เป็นบุตรีโทนของแม่ทัพใหญ่รักษานครหลวงเยี่ยฉงใต้เท้าเยี่ย ยังมีผู้ใดกล้าวิจารณ์นาง ฟ่านเสียนส่งเสียงดังอ้อ ยืนบนรถม้ามองไปยังประตูเมือง พบว่ารถม้าพอบรรลุถึงหน้าประตูเมือง ก็ไม่ได้หยุดยืนเข้าแถว เพียงแสดงป้ายประจำตัว จากนั้นเข้าเมืองไป เมื่อถึงรอบฟ่านเสียนเข้าเมือง มันสังเกตดูสีหน้าของไพร่พลที่เฝ้ารักษาประตูเมือง พบว่าฝ่ายตรงข้ามปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัด เมื่อเหลียวดูรถม้าของตนเอง ค่อยเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใด บนรถม้าทั้งสามคัน ไม่มีเครื่องหมายของตระกูลฟ่าน ดูท่าการเดินทางเข้ามหานครของตนเอง ไม่ได้กระทำอย่างเอิกเกริกแต่อย่างใด